สพฐ.ตรวจเยี่ยมโรงเรียนและโรงพยาบาลสนามในสถานศึกษา ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนสอนดีประชารัฐอนุสรณ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อติดตามการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 รวมถึงการดำเนินการตามมาตรการความปลอดภัยของกระทรวงสาธารณสุข และการบริหารจัดการจ่ายเงินเยียวยานักเรียน โดยมีผู้บริหารโรงเรียน คณะครูอาจารย์และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานให้การต้อนรับ ทั้งนี้ได้เน้นย้ำให้โรงเรียนดำเนินการโดยยึดหลักความปลอดภัยของนักเรียนและบุคลากรเป็นสำคัญ โดยเฉพาะในเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยานักเรียน รวมถึงค่าอุปกรณ์การเรียนและค่าเครื่องแบบนักเรียน ที่ให้สถานศึกษาสามารถโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของผู้ปกครองได้ โดยจัดเก็บหลักฐานการจ่ายเงินให้ถูกต้องครบถ้วน เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้ และสร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกฝ่าย นอกจากนี้ยังได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสนามบางบัวทอง ณ โรงเรียนบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี เพื่อตรวจดูความเรียบร้อยและการบริหารจัดการโรงพยาบาลสนามที่ใช้สถานที่ภายในสถานศึกษา รวมถึงการดำเนินงานตามมาตรการความปลอดภัยของกระทรวงสาธารณสุข พร้อมทั้งส่งมอบอุปกรณ์หน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ และบริจาคเงินสมทบทุนช่วยเหลือสู้ภัยโควิด -19 ให้แก่โรงพยาบาลสนามบางบัวทอง โดยมีผู้บริหารโรงเรียนบางบัวทอง คณะครูและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานให้การต้อนรับจากการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสนามของโรงเรียนบางบัวทองพบว่าสามารถบริหารจัดการสถานที่ได้ดี มีการดำเนินการตามมาตรการของสบคอย่างเคร่งครัด ซึ่งได้รับความร่วมมือจากครูและบุคลากรภายในโรงเรียน รวมทั้งชุมชนโดยรอบโรงเรียนเป็นอย่างดี เนื่องจากผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสนามแห่งนี้ ส่วนใหญ่เป็นคนในพื้นที่ใกล้เคียง ทั้งนี้ทางด้านหน่วยงานสาธารณสุขก็ได้สับเปลี่ยนหมุนเวียนเจ้าหน้าที่แพทย์และพยาบาลมาประจำที่โรงพยาบาลสนาม และแนะแนวปฏิบัติให้ทางโรงเรียนสามารถดำเนินการตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดได้อย่างปลอดภัย เพื่อให้โรงเรียนได้ร่วมเป็นหน่วยงานที่ช่วยเหลือสังคมให้ผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะ